นอนสกายไทยเดี๋ยวจะขึ้นไปทานอาหาร เป็นร้านของหนุ่ย เพื่อนรุ่นน้อง สกายไทยที่โรงแรมเมโทรโพล นี่คือชื่อร้านสกายไทย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน อยู่ในโรงแรมเมโทรโพล ชั้นใต้หลังคาเลย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo.
ร้านหนุ่ยจ้าหนุ่ยนี่ค่ะเจ้าของร้านอ่ะเออหนุ่ยสกายไทยเป็นร้านอาหารอยู่บนบนโรงแรมเมโทรโพลจ้าโรงแรมเมโทรโพลเป็นร้านอาหารห้าดาวเลยนะคะ เพื่อนๆมาชิมมาอีกแล้วมีบาร์นั่งดื่มด้วย มีบาร์ดื่มร้านอาหาร <laughs> โอ้ยโอ้ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสาวเสิร์ฟไปทำงานง่วนเลย พนักงานเสิร์ฟสาว สาวเสิร์ฟสาวน้อยเห็นความสวยปะเนาะปะเนี่ยผ่าแมสปิดหน้าเบิดแล้ว
เห็นแต่ลูกกระตาค่ะ
<laughs> ของสาวเสิร์ฟของร้านสกายไทยเนี่ย <laughs> ของร้านสกายไทย ต้องเนาะสมัยทุกวันนี้ต้องใส่แมสเลยไม่เห็นความสวยเลย <laughs> ความสวยก็บ่เห็น
เป็นเลยตอนนี้
เอาทาย
ยังพูดไม่เป็น พูดไม่เป็นพี่
อ้าวมานี้มาทานอาหาร
ลงเฟซไปข้างล่างลูก
เอาเป็นผู้ใดส่ง
เอ้ยยังมีอีกเยอะ
ทานอาหารที่ร้านสกายไทยเนาะ
สกายไทยอยู่ไหน
มาทานอาหารเด้อที่ร้านสกายไทย ที่โรงแรมเมโทรโพลที่ Widnau
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ดูอาหารดิเนี่ย มาใกล้
อาหารมี
ๆอาหารน่าอร่อยมากเลย
อาหารก็อาหารบ้านเรานั่นแหละค่ะ
อ่าอันนี้อะไรคะเนี่ย
มีปลาทอด
อันนี้ทอดปลา
ปลาทอดกระเทียมพริกไทย
อันนี้ปลานึ่งมะนา ว
ปลาแดงมะนาว
ต้มยำยังไม่มาค่ะ
อันนี้ไข่เจียวบ้านเราค่ะเนี่ยอ่ะไข่เจียว
ไข่เจียวไข่เจียวจ้า
อ่า
ต้มยำต้มยำทะเลยังไม่มาค่ะ
ร้านโลเก location ร้านสวย
อ่าโอเคค่ะอ่านยกแก้ว หน่อยนึงโชคดีนะคะ
อนุญาตให้เขาบนเนาะ
จิบไวน์สวยๆอร่อยอร่อย
ที่ไม่ได้เซ็นเซอร์ตรงแก้วไว้เนาะ
เธอหันมาทางโน้นด้วยสิเจ๊หาร้านเธอหันไปร้านเธอ
ฮะ อ่า อ่ะเจ๊เดินไปสิคะ
location location เก้าอี้โอเค
ไปให้ทั่วน่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
ไม่รู้เขา ให้ถ่ายป่ะ ลูกค้า
Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war.
เจ๊ ก็
แล้วถ่ายวิดีโอก่อน
โอ้ยมือมัน
โอ้ยกุ้งแช่น้ำปลานะคะเนี่ย กุ้งแช่น้ำปลาน่าอร่อยมากเลย
มือหนูสั่น
เจ๊จ๋าเจ๊
โอ้ย
เจ๊มองมองมองเจ๊ลิดเจ๊ลิด มองจ้า
อืมจ้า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 
เจ๊คนสวย อะไรมาอีกนะนมเหรอ อ๋อดื่มนมอ๋อดื่มนมน่ารักเนาะดื่มนม ดื่มนมน่ารักมากๆเลย เจ๊ลิดเนี่ย อืม
กินแต่เหล้ามาก เป็นโรคกระเพาะแล้วนี่
เออ ระวังระวัง เพิ่มดื่มนมอ่าเสริมแคลเซียม แคลเซียม แคลเซียม โอเคจ้ะ ร้านก็กว้างขวางดี
เอ่อถึงห้าโมง ได้เอาได้แต่ให้ลงข้างล่างเอาลงข้างล่างก็ไม่เอาขึ้นไป
ลาบ
เอาผัดกะเพรา
เอาผัดกะเพราบ่อ๋อ ผัดกะเพราโอ้ สีแดง ผัดกะเพราอะไรนะทำไม
ผัดกะเพราหมูค่ะ อร่อยมากรสจัดจ้าน
สับละเอียด สับ
รสชาติไทยค่ะ
สับละเอียดมากเลย
ไม่ต้องเคี้ยว พอดีหนูฟัน
บ่ได้ซับดอก
ไม่ต้องเคี้ยวใช่ไหมอ๋อมีไข่ดาวด้วยของเจหลินมีไข่ดาว
ไม่ดี
ไข่ดาวป่ะเจ๊คือบอกเอาเอาผ้าออกแน่
อันจะลืมเอาแมสออกในเด้อจ้า
เอาแมสออกแน่
สิลง สิลงตาเข้าปาก
เดี๋ยวหลานบอกว่าอุ๊ยป้าไปยังว่ากินข้าวอันใส่แมส <laughs> เฮ้ยป้าอยู่บ้านเอิ้นหลานอยู่บ้านภาษีว่า โอ้ยกินข้าวอัน เปิดแมสแล้วกันนั่น เปิดแมสออกแล้วก็ใส่คำหนึ่ง
อัน ไปเป็น
แล้วก็ปิดไว้อีก <laughs>
ไปหน้า ไป
เส้นแซบเส้นแซบ
สงสัยมันก็นั่งดื่มกันสองคนคิดว่าไม่นานแล้วมันมัน มันบอกว่า
เชิญแซบจ้า
แล้วเชเยงนอนหรือยัง
ร้านสกายไทย
เขาบอกว่าวันพรุ่งนี้เขาไม่ได้ไปเรียนเขายังไม่อยากนอน
เข้มบ่น่ะ เข้มบ่น่ะ
น่ากิน น่ากิน
ก็เลยว่า
ขอจะเอาน้ำมันล้างนี่นะ
ร้านน่านั่งค่ะ น่านั่งแบ่งเป็นโซนๆ
ได้ไปเจอ ได้ได้ ได้เข้าไปหากันไหมยังไง
ถ่ายโลดถ่ายโลดเจ๊
อ้าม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 นานอ้ามแล้ว
สิมาถ่ายคนกินข้าว
แซ่บบ่ แซ่บบ่เอาก็กินโชว์ตะเนาะ
ฉันจะสิถ่ายตั้งแต่แบบนี้
เหรอ
กินโชว์ตะ
ไอ ไอเชเย็นมันถามหาไงมันไอเจ๊ยบก็บอกว่าเอ้า ไอ
หน้าเบิ้งตากช้อนตากใส่
เจ๊ยบก็เลยว่าเอ้าทำไมไม่เห็นในสองตัวนั้นมาหาเชเย็น
จาน
ไอพอดีไอจูปี้เขาก็เลยบอกว่าเออซินวานเขาบอกฉันโอว่าเขาไอ้นั่น
นะ
เนอะ
อะไรหมดวันอาทิตย์
ใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆสาวหน่อยใจน้อยน้อยฮัลโหลเนี่ยแล้ว
เจ๊หน่อย
<laughs> แซ่บปะ
แซ่บจ้าเผ็ดจัดจ้าน
เออ จัดจ้านนะเนาะคุณนะ
จ้า
เบิ่งเนี่ยคุณ ใกล้สิเบิดจานแล้ว กุ้งแช่น้ำปลากระเทียมเยอะเลยอันแตรกุล่ากระย่านเด้อกินอันเนี้ยกระเทียมมันเยอะ
อืม กินนี่ละไส้แมทบานอีพ่ออีแม่ขอเอ้ย
เรื่องนี้
ปากเวอร์ทั้งกระเทียมทั้งเผ็ดปาก
กินกินกระเทียมอ่ะ อ่า